จากเหตุการณ์นักเรียนถูกลืมบนรถตู้รับส่งนักเรียนจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงกำชับให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งแก้ไขปัญหาและให้นำบทเรียนจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากำหนดมาตรการรองรับไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาประสานไปยังสถานศึกษาในสังกัดทั้งของรัฐและเอกชนทั่วประเทศให้คิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ป้องกันและช่วยเหลือเด็กที่ติดอยู่ในรถยนต์ขณะที่นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES เร่งพัฒนาโครงการ Smart School Bus ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเป็นไปตามนโยบาย Thailand 4.0 โดยเทคโนโลยีดังกล่าวเป็นการนำระบบเทคโนโลยีระบบ Internet of Things Sensor หรือ IoT Sensor ที่นำเซ็นเซอร์ติดตั้งเข้าไปในอุปกรณ์เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวและคลื่นความร้อนของเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถซึ่งหากมีการลืมเด็กนักเรียนไว้ในรถเซ็นเซอร์นี้ก็จะทำงานโดยระบบจะแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไปยังโทรศัพท์มือถือผู้ปกครองหรือครูและศูนย์บัญชาการของระบบซึ่งจะทำให้รู้ว่ามีการลืมเด็กไว้ในรถนักเรียนและสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที
อันนี้ก็เป็นระบบที่จริงๆก็มีการใช้อยู่แล้วในบางเคส อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ด้วยนะอาจจะในเรื่องอื่นๆก็มีเซ็นเซอร์แบบนี้ใช้อยู่แล้วในการตรวจวัดว่ามีมนุษย์อยู่ในสถานที่อ่ะอย่างเช่นระบบ security ไอ้ห้องตู้เซฟมันไม่ใช่แค่เซ็นเซอร์นะมันต้องมีซอฟต์แวร์มีระบบคอมพิวเตอร์มีแอปพลิเคชันในมือถือเซ็นเซอร์มันเตือนว่าเราลืมเด็กใช่ไหมฮะส่งสัญญาณไปที่ศูนย์บัญชาการคอมพิวเตอร์ก็จะแจ้งส่งมาที่มือถือของครูหรือของเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนให้ไปเอาเด็กออกคือถ้าลืมเด็กอะ10 นาทีก็ขึ้นเตือนละ
อย่างไรก็ตามขณะนี้มีวิทยาลัยอาชีวศึกษาหลายแห่งได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ออกมาบ้างแล้วแต่ยังไม่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายอาทิวิทยาลัยเทคนิคลำปางได้สร้างระบบป้องกันและเตือนภัยกล่องควบคุมจะสั่งการเปิดประตูรถยนต์และส่งสัญญาณ SMS พร้อมพิกัดสถานที่ไปยังโทรศัพท์ที่ตั้งค่าไว้วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมได้ประดิษฐ์ชุดควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในรถยนต์เมื่อถึงค่าที่กำหนดเครื่องก็จะทำงานและเปิดประตูรถอัตโนมัติและวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีได้ประดิษฐ์เครื่องทำลายกระจกรถยนต์โดยจะติดตั้งไว้ในรถเมื่อกระจกถูกทำลายจะแตกตัวแบบเมล็ดข้าวโพดซึ่งนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมานั้นเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือจากนี้จะประสานไปยังโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของวิทยาลัยนั้นเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มาริชัยโยรายงาน